สาวฮอตคนนี้ลั่นเกิดมาชีวิตติดลบเลยเคราะห์ซ้ำเจ้าหนี้แม่ขู่ข่มขืน กว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายจริงๆค่ะสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นักร้องสาวใต้ตาคมที่ตอนนี้เธอเป็นทั้งพิธีกรและนางเอกภาพยนตร์ด้วย เรียกได้ว่ายิ่งนับวันยิ่งปังผู้ใหญ่เอ็นดูแฟนคลับหลงรักสุดๆแต่กว่าจะมาถึงวันนี้เธอเคยชีวิตติดลบมาก่อน จนทำให้เธอนั้นขยันยะทำงานและจะไม่มีวันไปมีเหตุการณ์แบบนั้นอีกโดยเธอเผยในรายการ Club Friday Show บอกว่าหลายคนอาจจะเกิดมาแล้วเริ่มจากศูนย์แต่เราเกิดมาแล้วเราติดลบเลย เพราะว่าเกิดมาก็ไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แม่ก็เป็นหนี้เรื่องย้ายโรงเรียนคือบ่อยมากแบบมีชุดพละเป็นคอลเลกชันเลยค่ะเยอะมากเหมือนพอเราย้ายไปจังหวัดนี้พอจะตั้งตัวได้เจ้าหนี้ตามมาเจอแล้วก็หนีไปอีก เพราะแม่เป็นหนี้นอกระบบค่ะเคยโดนขู่จะข่มขืนบ้างโดนถึงขั้นเอาปัสสาวะมาแขวนหน้าบ้าน เขียนจดหมายว่าจะเอาลูกถ้าไม่เอาเงินมาให้ และช่วงชีวิตที่เจนนี่จะไม่ขอกลับไปอีกเจนนี่ถ้าเป็นเรื่องของความรู้สึกช่วงนั้นเป็นช่วงที่แย่ที่สุดและจะไม่ขอกลับไปอีก นั่งรถตู้ไปสุราษฎร์ธานีไปลงรถตู้ในเมืองเดินหาไปเจอร้านหนึ่งรับสมัครนักร้องพนักงานเสิร์ฟ ตกลงกันคือแม่เป็นพี่สาวแล้วเราชื่อเนยตั้งชื่อใหม่เพราะกลัวว่าเจ้าหนี้จะมาตามเจอ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ลูกค้าเยอะแล้วมันต้องลงไป entertain ที่ข้างล่าง ไปนั่งกับลูกค้าเพื่อเอา drink ขวดละสี่สิบบาทเราก็ต้องลงไปแต่คนที่เสิร์ฟเราคือแม่เรา แล้วคุณแม่จะเห็นตลอดสำหรับผู้ชายที่เมาแล้วแบบสาวจังไปนอนกับพี่ไหมโนนนี่นั่นแม่ก็ร้องไห้ เชื่อไหมคะวันแรกที่ทำงานกลับไปนอนห้องพักโจรปล้นคืนแรกแม่อยากฆ่าตัวตายเลย